สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับ Moonlight Sculptor นะครับ Moonlight Sculptor ผมจะมารีวิวในส่วนของเรื่องของสกิลนะครับ อะไรสำหรับนักธนูนะครับสำหรับสกิลฟ้า ทุกคนเนี่ยน่าจะมีสกิลฟ้ากันใช้แล้วนะครับสำหรับซูตานี่ไม่ต้องห่วงนะครับ มีทุกสกิลอยู่แล้วแหละ แต่ว่าที่เรานะครับเป็นสายงบน้อยหรือว่าเราสายเล่นฟรีเนี่ยเราจะใช้สกิลฟ้าอะไรก่อนดีนะครับ ซึ่งสกิลฟ้าเนี่ยมันมีอยู่สามสกิลนะครับสำหรับสกิล active นะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับ เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ และอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับ เพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองคอนเซนไฟนะครับสำหรับนักธนูนะเออก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ ซึ่งสกิลนี้ก็จะช่วยในส่วนของ damage นะครับอ่า damage แบบว่า single attack เลยแหละ ก็เหมือนกับสกิลแรกนะครับ ก็คือสกิล ตรงนี้นะเออก็จะปล่อยสกิลเดียวออกไปนะครับ เป็น single attack แต่ว่าสกิลนี้เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษหน่อย ซึ่งมันจะมี bonus effect นะครับ ซึ่ง bonus effect เนี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ โอกาสในการติด stun นะครับหนึ่งวิ ใครที่เล่นสาย พี วี พี นะครับจำเป็นต้องใช้สกิลนี้มากๆนะ เพราะว่าอย่างน้อย stun หนึ่งวิเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถแตกได้นะเกมนี้เอาจริงๆนะครับ ซึ่งหนึ่งวิเนี่ยถ้าเวลาเรา พี วี พี หรือว่า Guild War เนี่ยโอ้โห เวลาเราอยากจะ stun ในส่วนของตัว damage นะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราใช้สกิลนี้สกิลเดียวนะครับ ก็ถ้ามันติดโอกาส stun นะครับ ยิ่งเราอัปเกรดออกไปเนี่ยโอกาส stun นะครับมันก็จะยิ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะยิ่งเยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ damage ของเราเนี่ยมันก็จะแรงมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ นั่นเองนะทำให้เราแบบว่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตัว damage เนี่ยแตกไปได้อัตโนมัติเลยก็ว่าได้นะครับผมถ้าติดสกิลนี้นะโอเคครับต่อมาเนี่ยสกิลที่สองนะครับที่ผมใช้อยู่ก็คือสำหรับสายนักฟาร์มเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสกิลนี้นะสายนักฟาร์มเนี่ยจำเป็นต้องใช้สกิลนี้ก่อนนะครับถ้าใครจะเล่นนะสายงบน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าใครเก็บแบบว่าอันแรกนะครับสกิลแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม อันที่สองเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับ ยี่สิบห้า เอ็ม เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะช่วยให้เราฟาร์มได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าสกิล damage นะครับที่ปล่อยออกไปเนี่ย สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและ เอ โอ อี Attack นะครับซึ่ง เอ โอ อี เนี่ยเป็น damage ระยะกว้างนะครับซึ่งมันจะปล่อยสกิลออกไปที่เป็น damage ระยะกว้างด้วยเหมือนกันครับเอออันนี้เอาไว้ใช้ฟาร์มได้นะครับซึ่ง มันเป็นสกิลที่เผาผลาญได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะมีโบนัสเอฟเฟกเนี่ยในส่วนของ all damage def ลบห้านะครับสามวิเลย อันนี้ค่อนข้างที่ดีมากๆนะครับ ที่เวลาเราเอาไปผ่าน quest หลักนะครับ ซึ่งมันจะช่วยลด damage นะครับเออป้องกัน damage ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทำให้เราเนี่ยทนทานต่อ damage ของ monster ที่มันตีเราแรงนะครับ ที่เราอยากจะเอาไปฟาร์มใน map สูงๆนะ อันนี้ค่อนข้างที่จะได้ผลพอสมควรนะครับ ซึ่ง cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด วินะครับ ถ้าใครแบบว่าไปอัพคัมภีร์ในส่วนของลด cooldown นะ โอ้โหยิ่งดีนะครับ มีอาวุธลด cooldown นี่ โอ้โหยิ่งจับเลยนะครับสำหรับสกิลนี้เนาะ ก็ ใช้ดีค่อนข้างพอสมควรครับ อ่ะเดี๋ยวผมไป test damage ให้กับเพื่อนดูนะครับ เพื่อนๆดูนะ สำหรับสกิลนี้นะครับผมยัดมาตรงนี้นะอีกประมาณสองวินะครับอ่ะเพื่อนๆก็รอดูนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นไฟแบบแผดเผานะครับเออเป็นสกิลแบบวงกว้างนะทำให้เราแบบสามารถฟาร์มได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ข้อเสียก็คือว่า ถ้าใครนะครับไม่ทำตัว ลด cooldown มานะครับมันก็จะยากหน่อยนะสำหรับสกิลนี้นะครับถ้ามีแบบว่าสกิลลด cooldown เนี่ยถ้าใครไปใช้สร้อยนะครับหรือ craft สร้อยเนี่ยที่เกี่ยวกับลด cooldown นะครับมันก็จะยิ่งดีมากขึ้นนะครับเห็นไหมมันก็จะมีสกิล cooldown นะครับสองเปอร์นะก็สามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้สกิลนี้ได้แบบง่ายมากขึ้นนั่นเองครับทำให้เราฟาร์มง่ายมากนะครับซึ่งมันจะเป็นแบบว่าสกิลลูกไฟ burn ออกไปนะครับถ้าใครที่มีงบประมาณก็อันนี้ก็ยังทำไม่ได้นะครับมันทำยากนะสำหรับเจ้าตัวหินนี้นะครับมันยังไม่มีใครหาได้หรอกแต่ว่าเราสามารถ craft ตัวนี้ไปได้นะครับแล้วก็พยายามแบบว่าไปตีบวกให้เยอะๆนะครับตรงนี้เนาะเออก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่นะแต่ว่าผมมองว่าถ้าสิบแปดวิเนี่ยมันก็โอเคแล้วนะครับมันก็ไวอยู่นะก็ได้แบบฟาร์มได้ช่วยได้แบบง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับสกิล วาย ไอ เนี่ยง่ายๆเลยครับก็คือ crit damage นั่นเองครับบวกมาตั้งสิบสามเปอร์แล้วนะคือเยอะมากถ้าใครแบบว่าเล่นสายนักธนูที่แบบสาย damage นะครับใครที่เป็นแบบว่าสายบ้าอัพคัมภีร์นะในส่วนของ crit damage หรือว่า crit rate นะครับตรงนี้นะ คือผมเห็นเพื่อนๆนะครับหลายคนที่แบบว่าเล่นสาย damage crit นะครับก็ แบบว่า crit rate เนี่ยคือเยอะมากนะครับบางคนนะที่ไปเล่น crit rate นะครับสำหรับ crit rate เนี่ยมันหาได้หลายช่องทางมากนะครับถ้าใครเล่นแบบสายนี้นะ crit rate เยอะๆนะครับก็ควรที่จะใช้สกิลนี้ก่อนเลยนะครับซื้อสกิลนี้ก่อนเลยซึ่งราคาสำหรับสกิลตัว วาย ไอ นะครับก็อยู่ประมาณ สามสิบ เอ็ม นะครับ สามสิบ เอ็ม ทองนะก็ใช้ได้นะครับยิ่งเราอัพเนี่ยโอ้โห crit damage เรายิ่งเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเราไม่มี crit rate นะอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราไม่มี crit rate นะครับก็อย่าไปเล่นนะอย่าไปทำนะครับมันจะเสียในส่วนของโกเปล่าๆนะครับสมควรมากๆนะครับที่จะอัพสกิลนี้นะสำหรับ วาย ไอ นะครับสำหรับสกิลฟ้าเนาะอีกสกิลหนึ่งที่เป็นสกิล passive นะครับอันนี้ต้อง drop นะครับหรือไม่ก็ไปซื้อในร้านค้าก็ได้แต่ผมพยายามฟาร์มแล้วนะครับประมาณสิบวันเนี่ยไม่ drop เลยนะครับซึ่งมัน drop ยากมากสำหรับเจ้าตัว passive นะครับ ซึ่งมันจะติดตัวเราไปเลยนะส่ง crit rate นะครับ อันนี้ทำให้ตัวอ่าเราก็มาซื้อสกิล วาย ไอ นะครับ ซึ่งมันจะเป็น combo ที่ดีมากๆนะครับ ยิ่งเรามี crit rate และ crit damage ไปพร้อมๆกันเนี่ย ซึ่งจะทำให้ตัวเราเนี่ยมันเก่งมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งผมก็พยายามฟาร์มเนี่ยมันไม่มีนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อเราต้องเก็บงบประมาณนะครับ เราสามารถเช็คได้นะว่าเจ้าตัวคัมภีร์ตัวนี้นะครับสำหรับ Hawkeye เนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเข้าไปที่ตลาดเลยนะครับ แล้วก็ไปที่สกิลนะครับ แล้วก็ดูคำว่า Hawkeye นะครับ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะ แปดพัน พอดี แปดพัน ปีกนะครับ ถ้าเราเป็นสายฟรีนะครับ เราก็พยายามพอสมควรนะเผื่อจะได้ แปดพัน ปีกนะครับ ถ้าเราไม่ขายปีกนะ เราก็สามารถซื้อได้นะครับ ถ้าเราซื้อตัวนี้ก่อน แล้วทำให้เรามีสกิล passive ตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็จะสามารถนะครับมาซื้อสกิล วาย ไอ ได้แบบมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับ ผมก็เลยเลือกตัวนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มี Hawkeye นะครับ เออ ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะสำหรับตัวนี้ก็มันก็ดีพอสมควรนะครับ ใช้ในการฟาร์ม ฟาร์มในส่วนของ map สูงๆเนี่ยได้แบบง่ายๆสบายหาของมาขายได้แบบสบายด้วยเหมือนกันครับ ตัวนี้ซึ่งมันจะเหมาะกับสายฟาร์มนะครับหนึ่งก็คือถ้าเราอัพตัวนี้ก่อน เราก็จะได้หนึ่ง ในส่วนของการที่ไปฟาร์มใน map สูงๆได้ สอง ก็คือเราสามารถเอาของที่มัน drop จาก map สูงๆนะครับ มาขายได้ปีกราคาแพง เพราะตอนนี้ map ต่ำๆเนี่ยขายของด้วยราคาที่ถูกมากๆนะครับ เราต้องไปเล่นในส่วนของ map สูงๆ เราถึงจะได้ในส่วนของปีกได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ นั่นแหละก็สกิลที่ผมแนะนำนะครับ สิ่งที่เราต้องเริ่มจริงๆ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ คิดดีๆนะครับ เวลาเราจะซื้อสกิลนะ ถ้าใครซื้อพลาดเนี่ยบอกเลยนะครับ ชีวิตจะยากมากขึ้น แต่ถ้าเราซื้อถูกตัวนะครับ แล้วก็เหมาะกับตัวที่เรามีอยู่แล้วนะครับ มันก็จะใช่ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเติบโตไปได้นะครับ แล้วก็ไปฟาร์มในแบบสูงๆได้เหมือนกันครับ โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม